ขออย่ามาหาข่อยเด้อ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
มาเกลือดโทษ
คุณผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเพชรคนโก้พี่น้อง นะครับ มากินข้าวแลงนำกันครับบ่มีหยังหลายมื้อนี้คือฮอดคิดถึงบ่ได้พ้อจากันโดนแล้วมาเบิ่งกับข้าวครับผม
อย่ามาหา
เบิ่งพี่น้องย้ายห้องใหม่ <laughs> สถานการณ์โควิด เป็นไงแซ่บอยู่บ่คุณ
บอกว่าจะเอา
บ่เห็นหน้าเด้นี่แหมบ่เห็นหน้าอายแม่บ้านอายครับแซ่บบ่
แบบ
เออเอาแต่เสียงก็ได้เบิ่งแซ่บบ่แซ่บเบิ่งบัดตักข้าวพี่น้องหมู่บอมแต่ว่ามีผลไม้ครับรักษาสุขภาพกันเด้อมากินข้าวแลงนำกันครับผมบ่มีหยังหลายสิเฮ็ดคลิปสั้นๆให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันครับ เป็นลูกอีสานพลัดถิ่นหากินในเมืองหลวงพี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับผม แซ่บอยู่ตัวละ ผมมากินข้าวนำกันมาพี่น้อง ผัดกะเพราจะกะเพราหยังดอก กะเพราหยังเนี่ยคุณกะเพราหมูเนี่ยเนาะ
หมู
กะเพราหมูชิ้นเนาะ น้ำสูตรพี่น้อง ต้มโคล้ง อาหารนักศึกษา ก็ไปเป็นนักศึกษาใหม่เหรอ
มาตัดต่อลงไป
นะครับมา แซ่บคือเก่าพี่น้องเมื่อยปะนี่เฮ็ดงานรักษาสุขภาพกันเด้อนะครับ โควิดก็ได้ กาดจะตกพี่น้องกาดจะตก หอมกัน แนวแซ่บอยู่กับผู้มัก นั่นมาว่าใต้น้ำหลายแท้ว่าท่าน
ใส่อีกบ่
บ่ละ ใส่อีกมันก็จืดตัวเนาะ เขาก็มาพี่น้องครับว่าต้มโค้งต้มโค้ง คือจะบ่เห็นง่ายดอกพี่น้องซอยจุบ่กล้าไปตลาด ย่าน เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะมีหยังหลายครับอยากกินข้าวกินน้ำ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับ300กว่าซับหวังว่าพี่น้องคงจะให้ความ สนใจติดตามต่อๆไปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แน่เพราะให้บ่าวเพชรได้มีกำลังใจ นะครับเพจคลิปต่อๆไปแล้วก็สิได้สู่การสู่งานนะพี่น้องเป็นกำลังใจทุกคนเด้อกาดจะโตครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ